ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาข้าพเจ้าได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าได้เถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัว แด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ก็ได้รับ การจัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอพระสงฆ์จงจำไว้ด้วยดีว่า ข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนูปถัมภกเถิด
อติเรกวัสสตังชีวตุ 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 ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ ทีฆายุโกโหตุอโรโคโหตุ สุขิโตโหตุ ปรมินทมบรมินทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิ สาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร
สัพพพุทธา นุภาเว นะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังวันตุเต